สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในสภาเนาะ ออกจากบ่อนคาสิโน ก็กลายเป็น จะนิรโทษกรรมไอ้ที่ตัวเองทำผิดกัน โอ้ย ถ้ามีนักการเมืองแบบนี้อย่ามีซะดีกว่า ไอ้มีนักการเมืองก็เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองกันล้วนๆน่ะ ทั้งคาสิโน ทั้งนิรโทษกรรมการกระทำความผิดของตัวเอง แต่พอประชาชนกระทำความผิด เล็กๆน้อยๆยังติดคุกกันเลย แต่นี้ตัวเองทำความผิด โหย ไม่ใช่ผิดแบบ เล็กๆน้อยๆกันน่ะ ออกไปทำความวุ่นวายให้กับประเทศ ออกไปสนับสนุนส่งเสริมให้คนออกไปกระทำความผิด พอเริ่มติดคุก หาวิธีแก้กฎหมายนิรโทษกรรมตัวเอง อย่ามีซะดีกว่าถ้ามีนักการเมืองแบบนี้ หาคนดีๆเข้าสภาเฮ้อะประชาชนเอ้ย ได้ฟังได้ดูแล้วโอ้ทุเรศ สมเพชจริงๆประเทศไทยอ่ะถ้ามีนักการเมืองมีแต่อย่างนี้เนี่ย ไอ สารพัด ไอ เขาเรียกอะไร ถูกแฉเรื่องโกง สำนักงานตสตงก็เยอะ ทั้งโกงกินทั้ง ทำผิดไม่ยอมติดคุกทำผิดหาวิธีแก้ไขที่จะไม่ให้ตัวเองถูกกระทำ ถูกติดคุก หาวิธีที่จะแก้ให้ตัวเองพ้นผิดโอ้เนาะ บ้านเมืองอ่ะใครรักใครชอบ แบบนั้นก็อยู่ที่คนไทยแล้วล่ะอนาคตบ้านเมืองของคนไทยอ่ะ ของประเทศไทย จะเดินไปทางรูปแบบไหนคนไทยเท่านั้นล่ะค่ะที่จะเลือก อยากเห็นคนไทยเหมือนที่ ไอ้เขาเรียกอะไร ประเทศ ที่เขาบอกโอ้ประเทศไทยโกงกันเยอะเหลือเกิน หาวิธีที่จะโกงกันสนั่นหวั่นไหวอยู่นะ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาโอ้โหสารพัด ประเทศนอกเขายังรู้เลยว่า คนในหน่วยงานรัฐบางคนนะคนที่โกงนะคนที่ไม่โกง เราก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ไม่โกงเนาะก็อยากให้ทำงานต่อ ทำงานเพื่อบ้านเมือง แต่สำหรับคนที่โกงก็เอาออกไปเถอะไอ้คนที่ทำความผิดและไม่อยากติดคุกนะไอ้คนที่ทำความผิดแล้วก็จะนิรโทษกรรมหาวิธีแก้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดน่ะ อย่าไปเลือกมันมาเลยอนาคตน่ะ มันเอาแต่ ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักอ่ะ ของประชาชนไม่ได้สนใจอ่ะ เห็นไหม ตอนนี้ประชาชนเป็นไงอ่ะ ตกงานก็ไม่รู้เท่าไหร่ สารพัด ธุรกิจกิจการ ร้านอาหารปิดตัวไป เศรษฐกิจก็ ประมาณนั้น ภาษีก็ขึ้น จะเดินทางไปขอ ให้เขาลดภาษี เขาก็บังคับให้ซื้อโน่นซื้อนี่ของเขาอีก โอ้ นะคะ เนาะประเทศไทยเรา โอ้ ตามตะเข็บชายแดนก็สุดยอดเลยตอนนี้ วุ่นวายกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะยังว่าแหละ ดวง คนบาปครองเมืองเนี่ย มันทำให้บ้านเมือง เขาเรียกอะไร บ้านเมืองมันวุ่นวายไปหมดน่ะ ถ้าไม่บอกว่าคนบาปอ่ะ มันต้อง ทุกอย่างมันต้องราบรื่น อันนี้คืออะไร โอ้โห นะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตมันไม่เป็นที่ตั้งอ่ะ มันไม่มีอยู่ใน ตัวตนอย่างสุจริตใจอ่ะ มันก็เลย เกิดอาเพศ ต่างๆขึ้นในประเทศมั้ง ไอ้แต่เรื่องไอ้ภาษีมันขึ้นทั่วโลกใช่ไหม ขึ้นทั่วโลก แต่เราก็เจอถึงขั้นหนักหนักเหมือนกันนะถึงจะไม่เท่ากับประเทศอื่นที่40กว่า แต่ก็ถือว่าหนักเนาะ ก็ไปแก้กันแล้วกัน ก็เห็นข่าวบอก โดนแบน วีซ่าอยู่อ่ะ ใครได้ไปมั่งก็ไม่รู้ที่จะไป บินไปขอ ให้เขา ผ่อนผันเนาะอ่ะว่ากันไปนะคะ เราก็มาเล่าข่าวมาฟังกันนี่แหละ พอดีนะคะ วันนี้ก็เข้าสภากันเนาะ สภาก็มีแต่ความวุ่นวายพูดถึง ไอ้เรื่องนี่แหละนิรโทษกรรม ไอ้คดี หมิ่นสถาบันนี่แหละ คนเราเนาะ ต่อให้มันมีกฎหมายประหารชีวิตน่ะ ถ้าเราไม่ไปหมิ่น ถ้าเราไม่ออกไปทำตัวผิดกฎหมายน่ะ ไอ้โทษประหารชีวิตมันก็ไม่มาถึงเรา และตอนนี้เป็นไง นะคะ ทางโน้นก็กดดัน จะให้ประเทศไทยยกเลิกไอ้กฎหมายม.112 เพื่อที่จะ แลกกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเนี่ยดูข่าวมานะคะ ฟังจากข่าวมาเนาะ โอ้ยถ้า บอกให้ยกเลิก112ต้องแลกกับอะไร ถ้ารัฐบาลไทยหรือคนที่เป็นผู้นำอยู่เนี่ย ไปยอมแลกเนี่ย โอ้โห นะคะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ กฎหมายมันมีของมันอยู่แล้ว ลองให้ ประเทศเขาน่ะ ยกเลิกกฎหมาย คุ้มครองผู้นำเขาให้ได้ก่อน แล้วค่อยมากดดันประเทศเรา แล้วค่อยมากดดันให้ รัฐบาล มาแก้กฎหมายข้อนี้ เพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง บางกลุ่มที่จะไม่เอาสถาบันน่ะ คนไทยเราจะยอมไหมล่ะ ไม่มีใครยอมหรอกค่ะ ถ้าจะต้องมาแลกกับคำว่าไอ้ภาษีเยอะ และต้องแลกด้วยว่ายกเลิกม.112 เท่ากับคิดล้มล้างสถาบันเลยนั่นน่ะ แล้วใครที่ไปยอมรับในข้อเสนอนี้เนี่ย เอา หา ควรจะมีกฎหมายนั่นแหละค่ะว่าประหารชีวิตไปเลย เพราะถ้าไม่มีกฎหมายคำว่าประหารชีวิตเนี่ยมันไม่กลัวกัน เพราะเรารู้ว่าถ้ามีกฎหมายประหารชีวิตเนี่ย ถ้าเรายังออกไปทำนั่นแสดงว่าเรายอมรับที่จะถูกประหารชีวิตนั่นแหละค่ะเนาะ นี่คนไทยเราคิดเอาแล้วกันนะคะ จะต้องมาแลกด้วยไม่ให้เราออกสถาบันพระมหากษัตริย์นะมันเป็นไปได้ไหมล่ะ ถ้าใครไปยอมนะ รัฐบาลหรือคนไหนไปยอมไปเซ็นไปยอมรับในส่วนนั้นน่ะ คนไทยเราจะยอมไหมล่ะ อยู่ที่คนไทยเราแล้วนะคะ คนไทยเราคิดแบบไหนทำอนาคตอยากจะเห็นประเทศไทยเราเป็นแบบไหนก็ อยู่ที่คนไทยเราแล้วแหละ มายเลิฟเจ บอกเลยสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเราอะดีเลิศประเสริฐศรีทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ช่วยเหลือคนไทยโดยไม่คิดหวังผลใดๆทั้งสิ้น ต่างจากนักการเมืองค่ะทุกคน เนาะขอให้คนไทยคิดตรงนี้แล้วกัน เวลาเกิดเพศภัยต่างๆ ก็ได้สถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละค่ะ เข้าไปด้วยไปช่วยเหลือประชาชน รวมถึงทหาร และไอ้ที่ออกไปชูป้ายไม่เอาทหารไม่เลือกตั้งน่ะ มองหน้าไว้ดีๆค่ะทุกคนดูสินั่นน่ะ เอาตัวเองออกไปประจานให้คนอื่นเห็นน่ะคิดมาได้ไง รักใครชอบใครไปรักไปชอบไอ้คนที่จะล้มบ้านล้มเมืองของตัวเองกันนะคิดใหม่เถอะ ถ้าคิดกลับตัวกลับใจอ่ะคนไทยเขาก็ให้โอกาสกันทั้งนั้นแหละ กลับมาทำงานเพื่อบ้านเมืองยังจะดีกว่าไปยุยงส่งเสริม ให้คนออกมารังแกสถาบันแบบนั้นน่ะ สถาบันไม่เคยไปทำอะไรให้ใคร ไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้ประชาชน ไม่เคยไปก้าวก่ายประชาชน แม้แต่โดนโจมตีโดนด่าสารพัดท่านก็ไม่เคยออกมาตอบ คนไทยคิดเอาแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ